ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง งานแต่งงานของเหอหยวนเจียงและหานเหมยชิงละเว้นขั้นตอนดั้งเดิมมากมาย พวกเขาจึงมีเวลามากขึ้น แม้จิมมี่จะมาสร้างความยุ่งยาก แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อความคืบหน้าของงานแต่งงาน แขกที่มาร่วมงานเห็นจิมมี่มาสร้างปัญหา รู้ว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวสามีเก่าของเจ้าสาว พวกเขาไม่คิดจะเข้าไปแทรกแซงสำหรับเรื่องที่จิมมี่พูดคุยกับเย่เฉิน สตีฟ และคนอื่นภายหลัง แขกรับเชิญไม่แน่ใจ พวกเขาตอนแรกเห็นจิมมี่เย่อหยิ่งมาก แต่จู่ๆเขาคุกเข่าลงกับพื้นและเริ่มร้องไห้ ทำให้ทุกคนสับสน ตอนนี้เย่เฉินแก้ไขปัญหาของจิมมี่เรียบร้อย เกือบจะถึงเวลาจัดพิธี เย่เฉินจึงก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อเริ่มต้นงานแต่งงาน อันดับแรกเขากล่าวต้อนรับและขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน จากนั้นแนะนำตัวในฐานะรุ่นน้อง ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพให้มาเป็นสักขีพยานในงานแต่งงาน หลังกล่าวเปิดงาน เขากล่าวต่อว่า ในขณะที่แขกของเราเดินเข้ามา เพื่อนชาวอเมริกันคนหนึ่งรู้สึกตื่นเต้นมาก ฉันเชื่อว่าทุกคนคงได้เห็น เพื่อนชาวอเมริกันคนนี้ชื่อจิมมี่สมิธ เป็นอาของลูกชายคุณหานเหมยชิง เจ้าสาวในวันนี้ ต่อไปฉันจะเชิญคุณสมิธขึ้นเวทีเพื่ออธิบาย พร้อมกล่าวคำอวยพรให้คู่บ่าวสาว ทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินว่าผู้ชายที่มาสร้างปัญหาจะขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์ วิญญาณความสอดรู้สอดเห็นถูกกระตุ้น และหลังจากปรบมือดังลั่น พวกเขาตั้งตารอคอยจิมมี่ขึ้นเวที จิมมี่ละทิ้งความละอายในเวลานี้ เดินตรงขึ้นบนเวทีไปหาเย่เฉินพร้อมไมโครโฟน เขาโค้งคำนับผู้ฟังพูดด้วยความอับอายอย่างยิ่ง เรียนแขกทุกท่าน ต้องขออภัยเรื่องพฤติกรรมน่ารังเกียจของฉันก่อนหน้านี้ ได้โปรดอย่าถือสา สาเหตุที่ฉันมาสร้างปัญหาในงานแต่งงาน เพราะโลภคิดแย่งหุ้นสำนักงานกฎหมายสมิธจากพี่สะใภ้และหลานชาย จากนั้นจิมมี่กล่าวอีกครั้ง แท้ที่จริง สำนักงานกฎหมายสมิธก่อตั้งโดยพี่สะใภ้และพี่ชายของฉัน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวสมิธแม้แต่น้อย สาเหตุมาจากสำนักงานกฎหมายขนาดใหญ่แห่งหนึ่งต้องการซื้อกิจการของสำนักงานกฎหมายสมิธ ฉันจึงเกิดความโลภละเลยความสัมพันธ์ของครอบครัวหวังได้เงิน ฉันรู้สึกละอายใจจริงๆ เมื่อพูดถึงจุดนี้ จิมมี่ถอนหายใจพูดต่อ เพื่อชดเชยความผิดพลาดของตัวเอง ฉันตัดสินใจอยู่ที่จินหลิง ใช้ทักษะอาชีพของฉันช่วยเหลือพี่สะใภ้เพื่อชดเชยความโลภและความผิดพลาดของตัวเอง สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขในชีวิตสมรส ฉันขอโทษพวกเขาและทุกคนในที่นี้อีกครั้ง สำหรับความประมาทและไร้ยางอายของฉันในวันนี้ ขอแสดงคำขอโทษอย่างจริงใจ คำสารภาพของจิมมี่ทำให้แขกหลายคนเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ชัดเจนขึ้น ให้พวกเขารู้ สำนักงานกฎหมายของหานเหมยชิงไม่มีข้อพิพาทกับครอบครัวสามีผู้ล่วงลับ นี่คือสาเหตุที่เย่เฉินให้จิมมี่ขอโทษต่อสาธารณะ คำพูดของผู้คนน่ากลัว หากหลังงานแต่งงานวันนี้ มีข่าวลือว่าหานเหมยชิงแย่งชิงทรัพย์สินครอบครัวสามีผู้ล่วงลับหนีกลับประเทศจีน จะมีผลต่อตัวตนของเธอ ทำให้เกิดการโจมตีและดูถูกอย่างมาก ต้องให้จิมมี่พูดอย่างชัดเจน จึงจะตัดปัญหาคนนอกพูดซุบซิบนินทาได้อย่างสมบูรณ์ เวลานี้จิมมี่ต้องทนทุกข์ทรมานแต่ไม่อาจแสดงออก เป็นเรื่องน่าอาย แต่เพื่อความอยู่รอดเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสละชื่อเสียงและหน้าตา หลังแก้ไขปัญหาของจิมมี่ งานแต่งงานของหานเหมยชิงและเหอหยวนเจียงไม่มีอุปสรรคใด สำเร็จด้วยดี ทั้งสองคนใช้มากความสามารถหญิงงดงามเป็นคู่รักสมบูรณ์แบบ ไม่เพียงแต่แขกเห็นด้วย พอลและเหอจือชิวยังรู้สึกว่าพวกเขาเป็นสวรรค์สร้างมาให้คู่กัน รู้สึกยินดีที่พ่อแม่ตัวเองมีความสุข เย่เฉินเห็นได้ว่าทั้งคู่รักกันอย่างแท้จริง ความรักอันลึกซึ้งอยู่ในดวงตาของพวกเขาไม่อาจซ่อนไว้ได้ หลังจบงานแต่งงาน ทั้งคู่และลูกๆของพวกเขาออกมาส่งแขกด้วยกัน สตีฟกล่าวคำอำลาจะจากไป เขาพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ ไม่มีเรื่องอะไร ฉันจะกลับโรงแรมก่อน เรื่องจิมมี่ฉันจะจัดการให้เอง หากคุณมีเรื่องใด โปรดติดต่อฉันได้ตลอดเวลา เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า รบกวนคุณต้องเดินทางมาเป็นพิเศษ สตีฟพูดอย่างเร่งรีบ คุณต้องมาเกรงใจอะไรกับฉัน พูดจบ เขาพูดกับเหอหยวนเจียงและหานเหมยชิง ขอให้คุณทั้งคู่มีความสุขวันแต่งงาน เครื่องบินส่วนตัวของฉันจอดที่จินหลิง จะไม่ออกเดินทางเร็วๆนี้ คุณสองคนสามารถใช้ไปฮันนีมูนได้ไม่มีปัญหา เหอหยวนเจียงกล่าวขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจคุณรชาย เราจองเที่ยวบินไว้เรียบร้อย ดังนั้นไม่ต้องรบกวนคุณ สตีฟกล่าวว่า ไม่เป็นไร แค่ไปขอคืนเงินค่าตั๋ว เครื่องบินพิเศษของฉันคือ เอ สามร้อยห้าสิบ ที่ได้รับการดัดแปลง ความสะดวกสบายไม่มีใครเทียบได้ แม้แต่ Air Force One ก็เทียบไม่ได้ เย่เฉินยิ้ม พูดว่า เช่นนี้ก็ดี อาเหอ นาหาร นี่เป็นความตั้งใจเล็กน้อยจากสตีฟ คุณทั้งสองไม่ต้องเกรงใจ ด้วยการสนับสนุนจากตระกูลรอชัยไปที่ไหนก็สะดวก ทั้งยังประหยัดเวลาได้มาก บทที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เดิมเหอหยวนเจียงไม่ต้องการเป็นภาระให้ผู้อื่น แต่เมื่อเย่เฉินพูดเช่นนี้เขาไม่อาจปฏิเสธ จึงพูดกับสตีฟว่า เช่นนั้นต้องขอบคุณ คุณรอชาย สตีฟยิ้ม พูดว่า ไม่เป็นไร ฉันจะจัดการทุกอย่างให้ จิมมี่เดินเข้ามาในเวลานี้ พูดด้วยสีหน้าประจบประแจง พี่สะใภ้ในอนาคตอาจไม่เหมาะสมจะเรียกคุณว่าพี่สะใภ้ฉันจะเรียกคุณว่าคุณนายเหอ หานเหมยชิงยิ้ม พูดว่า จิมมี่ คุณยังควรเรียกพี่สะใภ้เถอะ ท้ายที่สุดเรียกฉันว่าพี่สะใภ้มาหลายปี ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าพี่ชายคุณจะจากไป แต่พ่อยังเป็นหลานชายคุณเสมอ ใช่ใช่ใช่ เขาพูดด้วยความเคารพ ถ้าเช่นนั้นฉันจะเรียกคุณว่าพี่สะใภ้พูดจบ เขามองไปที่เหอหยวนเจียง ถามอย่างระมัดระวัง คุณมีข้อขัดข้องอะไรไหมศาสตราจารย์เหอ แน่นอนไม่มี เหอหยวนเจียงพูดอย่างเป็นมิตร พวกคุณเป็นญาติกันมานาน ฉันเข้าใจและยอมรับได้ เช่นนั้นก็ดี จิมมี่ถอนหายใจโล่งอก พูดว่า ทั้งสองท่านโปรดวางใจ ฉันจะรีบกลับสหรัฐอเมริกา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากคุณเย่ ฉันจะรายงานให้คุณทั้งสองคนทราบโดยเร็วที่สุด สตีฟที่อยู่ด้านข้างคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า ฉันจะให้คนโทรหาเจ้านายของเขาตอนนี้ หลังจากนั้น เขาพูดว่า โอ้ ไม่ ฉันจะโทรหาเขาด้วยตัวเอง สตีฟโทรหาพ่อบ้านขอหมายเลขโทรศัพท์ของอีกฝ่าย และให้พ่อบ้านแจ้งอีกฝ่ายล่วงหน้า ตนเองต้องการพูดคุยกับเขา เนตเอ็นลิรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินพ่อบ้านตระกูลรอชาย บอกว่าสตีฟทายาทตระกูลจะโทรหาตนเอง ตนเองคิดว่าจัดการเรื่องของจิมมี่จะได้รับความโปรดปรานจากเขา และเขาต้องการโทรหาเป็นการส่วนตัวเพื่อชมเชย ดังนั้นจึงยืนถือโทรศัพท์อย่างมีความสุขรอรับสายจากสตีฟ เมื่อสตีฟโทรออก เขารับสายทันที พูดด้วยความสุภาพอย่างยิ่ง สวัสดี ฉันชื่อเนตเอ็นลิส สตีฟส่งเสียงอืมรับคำ พูดอย่างเฉยชา ฉันสตีฟรอชาย เนตเอ็นลิสกล่าวด้วยความเคารพ สวัสดีคุณรอชาย เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโทรศัพท์จากคุณ ไม่ทราบว่าคุณโทรหาฉันมีเรื่องอะไร สตีฟพูดว่า ฉันโทรมาคิดจะบอกคุณสักคำ หลังจากนี้อย่าสร้างความลำบากใจให้จิมมี่สมิธอีก อา เขาถามด้วยความตกตะลึง คุณรอชาย พ่อบ้านของคุณโทรมาบอกว่าคุณต้องการสอนบทเรียนให้เขา ฉันจึงไล่เขาออก ฉันไม่คิดทำให้เขาลำบากใจ สตีฟพูดอย่างเย็นชา ฉันรู้ แต่สถานการณ์เปลี่ยนเล็กน้อย สาเหตุที่ฉันพบกับจิมมี่ เพราะฉันไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิทที่จีน คิดไม่ถึงเขาเป็นญาติห่างๆเพื่อนสนิทของฉัน และความเข้าใจผิดก็กระจ่างขึ้นแล้ว อย่าทำให้เขาลำบากใจอีก ไม่เช่นนั้น ฉันจะอธิบายให้เพื่อนสนิทฟังไม่ได้ ถ้าทำให้ฉันเสียหน้าต่อเพื่อนดีที่สุดของฉัน ฉันจะไม่ยกโทษให้คุณแน่นอน ฉันจะบอกคุณแค่นี้ เข้าใจไหม เนตเอ็นลิสอยากจะตบหน้าตัวเอง สบถในใจว่า บัดซบ มีเรื่องแบบนี้ในโลกด้วยหรือ คุณต้องการให้ฉันสอนบทเรียนเขา พอฉันสอนเสร็จคุณกลับมาพูดแบบนี้ นี่ไม่ใช่ทำตัวเป็นอันธพาลหรือ คุณก็รู้ ฉันทำให้จิมมี่ขุ่นเคืองแทบตาย ฉันจงใจวางกับดักเขา ให้เขารู้ว่าฉันจะส่งเขาเข้าคุกเพื่อให้คุณพอใจ เมื่อเห็นเนตเอนลิสพูดไม่ออก สตีฟพูดว่า ฉันจะให้จิมมี่คุยกับคุณ พูดจบ เขายื่นโทรศัพท์ให้จิมมี่ จิมมี่กัดฟันรับโทรศัพท์ พูดด้วยความโกรธ โอ้เจ้านาย ฉันขอโทษจริงๆ ที่ทำให้คุณต้องผิดหวัง เมื่อเนตเอนลิสได้ยินสิ่งนี้ เขาฝืนยิ้มพูดว่า จิมมี่ คุณอย่าพูดแบบนั้น ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด เรื่องนี้ยังแก้ไขได้ ฉันจะเรียกประชุมคณะกรรมการ ลงคะแนนเสียงให้คุณเข้าร่วมคณะกรรมการโดยเร็วที่สุด เมื่อคุณกลับมาคุณจะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหาร พูดจบ เขาถามอย่างรวดเร็ว จิมมี่ คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะไปรับคุณที่สนามบินด้วยตนเอง